สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เฒ่าแม่กำลังสิเก็บผักแพรวพี่น้องเอ้ย
ทุกคน สิเก็บผักแพรวไปใส่หยังกะถาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง จะฟ้าวหนีปากันได้ คอยดูคอยชมนำกันซะก่อน
ลุ้นนำกันบ่ว่าเฒ่าแม่สิ เก็บผักแพรวไปใส่หยัง
เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปหนีปากันมันก็บ่ม่วนแล้วเนาะ เบิ่งนำกันชมนำกันนี่
เจ้าคือว่ามีดปาดเนาะแม่ บ่มักบ่
บ่
ผักแพรวนะปกตินะเฮาน่ะมักใส่ตำแจ่วกินกับต้มหน่อไม้เนาะ
โอ้ยมันก็แซ่บ
เนาะแม่
กินกับปิ้งกบปิ้ง
แจ่ว ปิ้งห่อปิ้งกบปิ้งเขียดไปกินข้าวป่าเนาะก็สิแซ่บอยู่นะ แม่บ่แม่นเบี้ยบักนาวว่าซะแม่นี่นะแม่นี่หึ นี่เบี้ยอิหยังนี่
จากเจ้าแม่นบ่จักยามัน
เออเขาเหยียบนี่นะ
ถอกน้ำใส่ให้มันใหญ่ขึ้น
ย่านเฮาว่าย่านมันเบี้ยบักนาวอยู่นี่ นี่น้อยนี่
มันถอกเนาะ เบี้ยโอ้ยในมักนาวน้อยน่ะบ่ได้กะเอาเนาะ มักนาวน้อยได้ปลูกในอันสวนกอกนะ
เจ้าปลูกบ่หรือไผปลูก อีพ่อปลูกบ่ เฮารดน้ำมันอยู่
กูบอกให้อีตอดเอาเบี้ยมักนาวน้อยมา
ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยผักแพรว
ใส่หลายๆโลด
อันบ่าวมีเป็นคนปลูกเขาเป็นคนเก็บเขาก็เป็นคนกินพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เราเว้ากะ
บ่าวมี
ข้อยนี่มีสองสวนแล้วว่ะ
บ่าวมีเป็นคนดูได้พี่น้อง
<laughs> ลูกชาย
ใครก็บ่อยากได้เป็น
ลูกเขยบ่
เคยบ่เนาะ
อัน เฮาน่ะปลูกสองสวนบ่วะ บ่มีวะ อันบ่ได้ขายแต่ขอ
บ่อยากได้เป็นลูกไผ่ลูกเขยบ่
บ่ได้ขายขอให้ได้กินว่าซั่นหมอวะ เออ บ่ต้องซื้อเขาแล้วเบิ่งสวนเพิ่นน่ะจักสิแม่นจักไร่ โพดโพ ตามเฒ่าแม่มาพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง
แอบแทนแทนแทน สั่วน้องงัวพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ แต่ว่ากะ ขอโทษขออภัยเด้อผู้ขาบ่กินพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินหลายปีแล้วน้องงัวเฮานะ อีแม่เราก็ดีใจแล้วบ่มีไผกินนำเรานะแม่ สาวหลาก็บ่ได้กินบ่
บ่ เราก็บ่กิน น้องงัวมันสิหลาย
เขาเจ้าว่าคันแบ่งเป็นหลายพูดนะหมายถึงว่า
มันสิหลายปานใดน้องงัว
บ่แม่ หมายถึงว่า ตะกี้หั้นนะพูดละบ่วงสองบ่วงก็แบ่งมันสิได้ลูกดกคือหยังวะ ปาโธ่ แต่ว่า <laughs> ย้านได้ลองคือบ่าวมีอยู่มื้อนี้ <laughs>
มันสิหลายปานใดพี่น้องเอ้ย
สั่วน้องงัวบ่ หั่นไปเอา ก็บ่ละลายปานใด
บ่หลายดอกน้องงัว งัวก็งัว
งัวเฒ่าบ่ล่ะ
งัวถังมันได้หลายลูกแล้วบ่จักแล้ว
พี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่ ใส่ผักแพรวนำ ว่าสมมุติเจ้ามากินในอีแม่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดกินน่ะน้องงัวก็ได้
บ่ได้บ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
กะผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้
บ่ได้บ่กินก็บ่เป็นหยัง
อ ก็บ่เปลืองบ่แม่ แม่บักเท่นน้องสาวหล่า
บ่ได้กินก็กิน
เคยหลายก็บ่ได้กินบ่แม่บ่แม่ เคยหลายก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย หวานตับอีแม่แล้วมื้อนี้นะ กับลูกชายเรา กินน้อยก็กินอยู่บ่
แม่มันกินเบิดน้องมันก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซ้ำกับปั้นนั่น เมาแต่กินข้าว ออกไปเบิ่งบัดว่าแม่มันเอาไปกิน ก็ได้ว่ามันออกแต่คืนนี้ เนาะ
ของมันนาวพี่น้องเอ้ย
สิฮู้ ไผสิฮู้ว่าสิมีน้องงัว ย้านว่ามันออกแต่คืนนี้ ก็
เขาเจ้าขายแพงอยู่ได้แม่มันน้องงัวนะ
บ่สนใจ 100,000ได้ดิ
แสนกีบก็ประมาณ400-500นะพี่น้อง
ในตลาดดงอะเด้
โอ้ยอย่างเว้าเลย จักงัวพันธุ์หรืองัวหยังแม่เอ้ย
บ่แม่นคันงัวพันธุ์มันก็สิ ดก
ใส่ผักแพรวพี่น้อง
คันงัวพันธุ์มันดกได้
แต่สมัยเฮาน้อยๆนะผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าแบ่งกันเฮือนละ3-4ตอน ลูกงัวก็สิดกว่าซั่น จักแม่นบ่แม่นเนาะ
จะว่าตั๋วก็บ่จัก
ตั๋วจะหาแบ่งให้พี่น้องกินหลายๆคน ของแซ่บว่าซั่นเถาะ แล้วกินกันแล้วเนี่ย สี่ห้าครอบครัวนะ บ่วงสองบ่วงนั่นแหละ เฒ่าแม่ลาวขี้เหนียวบ่เป็นดอก สมัยก่อนน่ะ
แม่มันกินเบิด มันยังบ่หลายนั่น สิบ่ได้แบ่งไผ
สมัยก่อนอีแม่นะ มักปลูกหมากถั่วหมากแตงพี่น้องเอ้ย ผู้อื่นน่ะได้ขายเบิด เพิ่นน่ะเก็บให้จ่ายพี่น้องเบิด หมากถั่วยาวนะ หมากถั่วปีเฮานะ ตอนสมัยเฮายังน้อยดอก เฮายังจำความได้อยู่ บาดเขามี <laughs> บาดนี่ บาดเขามีแล้วเฮาบ่แบ่งให้กินซะ หมากถั่วปีก็ได้ ไปซื้อกิน บัดเพิ่นมีโล หมากพริกอีแม่น่ะเนาะแม่ หมากพริกขาวนี่นะ
เก็บเทื่อละตา
เก็บเทื่อละตาแบ่งให้พี่น้องเพิ่นน่ะ ไผมามันเก็บ ไผมามันเก็บ ว่าซั่นเถาะ เพราะว่าลาว
ขี้ถี่บ่เป็นดอก
ขี้ถี่บ่เป็น แนวกินนะ คือเฮาแหละพี่น้องเอ้ย มันมีก็มี บ่มีก็แม่นประหยัดบ่เป็นเท่านั้น มีหยังก็แม่นกินนำกันกับเด็กน้อยเด็กหนุ่ม บ่แม่นว่าสิต่อหน้าลับหลังเฮาเฮ็ดบ่เป็น คันเฮามีหยังเฮาเว้าโป่งๆโลด ต่อหน้าโลด เฮาเฮ็ดลับหลังบ่เป็น มีหยังก็แม่นแบ่งกันกินนะ พวกอย่างเด็กน้อยมา เขาบอกน้องดำน้องใหม่ซี้ คันบ่มีก็บ่กิน คันมีก็กิน คือเฮาเห็นนั่นแหละ ของเฮาก็หมายสิว่าฐานะเลิศหรู ก็หากินไปวันๆ สิมีหยัง แม่นจะต้องมีนาเฮ็ดบ่แม่ มีแต่นาเฮ็ด เฮาบ่เถียงอยู่
หาเฮือนสิอยู่ก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย แม่น้องเต้นน่ะ
ห้องอยู่ก็ไปอยู่นำย่า
ไปอยู่น่ะก็อยู่กับย่า
อยู่นำย่า อยู่เฮือนย่า
ไปพักไปเซานำย่า จักมื้อใดดอกเพิ่นสิมีเฮือนอยู่
จัก เฒ่าแล้ว
เงินเพิ่นก็บ่มี เพิ่นสิเอาหยังแหละ เพิ่นสิเลื่อยไม้กับผัวเพิ่นบ่
เลื่อยไม้ คันว่าไปอยู่ มีเฮือนเป็นเจ้าของยังว่ามีแม่นบ่ล่ะ อันนี้ไปอยู่กับย่ากับปู่ ป้า อาว ย่าก็มีหลานอีก
เพิ่นก็มีลูกสาวลูกชายเพิ่นก็
ลูกสาวลูกชาย
คันมีแต่แม่น้องเต้นน่ะ บางเทื่อแม่น้องเต้นก็สิได้อยู่อยู่
อันนี้ผัด เขาก็มีลูกสาวลูกชายเขาเลย
ลูกสาวเพิ่นก็มี
คือว่าไปอาศัยเขาซื่อๆนะ อยู่นำย่าน่ะ อาศัยเพิ่นซื่อๆ เฮือนเพิ่นก็นั่นแหละ
พักเซา
พักเซานำหูนำย่าน่ะ อยู่นำลูกนำผัวนั่นแหละ คือบ่กลับมาอยู่ลาวพ่อบ่ะ <coughs> กลับมาได้ใด
ลาวก็สิมาคือกัน
ลาวก็สิมา ใจเย็นๆพี่น้อง ก็ไปๆมาๆหาสู่กันนี่แหละ
สิมาอยู่ลาวคือกัน
แฮงคักแต่ว่างวดนี้มาจนครั้งแรกในแม่บักเท็นเด้อ ตั้งแต่ลงกรุงเทพฯอายุ 16 นะ บ่เคยมาอยู่บ้านเฮิงปานนี้จักเทื่อเนาะแม่ อายุ 16 แล้วก็ลงกรุงเทพฯหาเฮ็ดงานเฮ็ดการ มาอยู่อยู่ดอก ยามอาทิตย์สองอาทิตย์เฮาก็ลงกรุงเทพฯ จนอายุ 20 ปลายจั่งได้ผัว ได้ผัวมีลูกมีเต้าก็ไปอยู่นำลูกนำผัว บัดนี้ก็มาอยู่ เฮาบ่ได้มาอยู่เฮิงปานนี้ มาอย่างเฮิงสุดเฮาน่ะ เดือนปลายเฮามาเฮ็ดบัตร นั่นแหละเฮาก็เมือ อันนี้น่ะถือว่าเฮิงสุดแล้วแหละ 6-7 เดือน ประวัติศาสตร์แล้วแหละเฮานะ ก็ถือว่าคุ้มพี่น้องเอ้ย คุ้มกับผู้มีพระคุณต่อเฮานั่นแหละ เขาเลี้ยงเฮามาเฮาจั่งใหญ่เฮ้ย ตอบแทนพระคุณ ก็ขอขอบคุณโควิดนั่นแหละเนาะ <laughs> ตกลงอยากเมือหรือบ่อยากเมือนี่
ที่มากดดันติ
เออ ที่มากดดันเฮาให้เฮาอยู่นำแม่ มาเผาอันพ่อป่วยก็จนพ่อเสียก็ยังบ่เมืออีก โควิดยังบ่เซา เออ อยู่เป็นหมู่แม่บาดนี้ ก็ดีใจแหน่บ่ดีใจแหน่เนาะ ได้ทั้งสองทางพี่น้องเอ้ย เห็นนั่นแล้ว ก็คิดฮอดนั่นแหละลูกผัวก็ได้ ก็เมือก็ยังเมือบ่ได้
ส่วนหลายก็คิดฮอดลูกฮอดผัวพุ้นแหละกว่าเนาะพี่น้อง
น่ะ เฒ่าแม่ลาวเว้าน่ะเด้อ อยากให้เมือหาหลานเพิ่นอีแม่น่ะ เฮ็ดได้แล้วเมือบ่ได้ เมือผัดอัน คือว่าเขาเจ้าเมือได้อยู่ซั่น เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องว่าเขาเจ้าเมือทางใด สิเป็น จักข้ามไปทางก็บ่ฮู้ดอกเด้อ แต่ว่าถ้าเฮาข้ามไปนี่ ถูกจับมาก็ 30,000 ส่งกลับมาอีก 6 เดือน ก็สิบ่ได้เห็นหน้าอีแม่ สิบ่ได้เห็นหน้าลูกแล้วบาดนี้ จั่งนี้พอได้ 6 เดือนแล้วก็สิปล่อยเฮามาอีกก็ล่ะ แต่ว่าทนๆอยู่ไปเฮือนเฒ่าแม่ล่ะ กินข้าวซอยลาวก่อน จั่งใดจั่งใดก็มาล่ะ
กินแต่เกลือไก่พี่น้อง
อันจั่งว่าอันเฮา
มื้อละคุ คาบละคุ
ตอน
ว้าย เฮาก็ว่า มึงบ่เมือนี่ข้าวกูนี่เบิดบ่ได้ยัง
เออ อีแม่ว่า คันแม่บักเท็นบ่เมือนี่ ข้าวกูนี่เบิดเล้าแล้วว่ะ สิบ่พอกินแล้วว่า อัน 160 สอบนี่นะ พอกินบ่ยังของหา เฮาให้ไก่มื้อละคุ
คาบละคุ
คาบละคุ ทั้งเป็ดทั้งไก่นะ
แต่ว่ามื้อ
แถมมันข้าวสารนี่ก็ให้ไก่น้อย
ข้าวอันสุกอีกต่างหาก
ข้าวสุกต่างหาก ข้าวเปลือกต่างหาก พี่น้องเอ้ย จั่งว่า คันบ่เมือเนี่ยมันเบิดเล้าคักๆแล้ว บ่ฮอดเดือน 10 ดอกว่าซั่นข้าวนี่ จั่งว่าแล้วสิหาทางเมืออยู่ดอก
เขาเปิดด่าน
ให้เขาเจ้าเปิดเอาไว้นะทอด มันดูพี่น้องอีหยังก็มานอนเผาเนี่ย เจ้าของมัน
เอาน้ำลงแล้วบัดนี้
บ่อยู่ เว้าจนเพลินพี่น้องเอ้ย เจ้าใส่ส้มยังแม่
ส้มมะขาม
ใส่ส้มมะขามนะพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่ ใส่อีกแม่ ใส่ตอนมันหน่อยเนาะ เออ อันนี้เจ้าสิไว้ซีมเองมาไป <laughs> ไว้ซีมพี่น้องเอ้ย
ซีมเอง
หั่นผักแพรวลง กะผู้ใดกินน่องงัวกะหมดเจ้ามากินนำเฒ่าแม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วกะผู้ใดบ่กินน่องงัวขอโทษขออภัยเนาะ แต่ว่าเฒ่าแม่ว่าของแซ่บเพิ่น บ่แม่นว่าสิได้กินอยู่เรื่อยๆคือกบได้พี่น้องเอ้ย แม่นนะว่าแม่
เบิดแล้วบาดนี้
เบิด บ่มีงัวมา บ่มีงัวมาแล้วอีแม่ว่าบาดนี้ หั่นให้มันมุ่นๆแหน่พี่น้องเอ้ย ผักเสริมก่อนนะ เอ้ย ผักแพรว
ก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ไปทันน้อยหนึ่ง
แม่มันกินเบิด
แม่มันกิน
พริกผงลงพี่น้องเอ้ย
พริกผงลง
คนๆๆ ให้มันเข้ากัน ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวพี่น้องจ๋า ป๊าด ตะครึ่งบ่วงพี่น้อง เบิดหั้นแม่ จังได๋ก็แป้งนัวก็สิเบิดกินนี่แหละแม่เอ้ย ใส่ไปจักบ่วงหนึ่ง แซ่บพี่น้องเอ้ย หมดจอมาเด้อจ้า มาค่ะแม่ พี่น้องเอ้ย จังได๋ก็แซ่บแน่นอน ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี